บทที่สอง อาเคมิ
เออ เรายังไม่ตายว่ะทาเคโซ
อืม
เราอยู่ที่ไหนเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นอะ
ฮะ
ทาเคโซ
หญิงสาวที่มาปลุกเขานั่นคือโอโกะ
เฮ้ยทาเคโซมาดื่มด้วยกันสิ
เธอตัดพ้อเขาเล็กน้อยว่าอุตส่าห์มาปลุกแทนที่จะดีใจกลับทำท่าเหมือนตกใจซะงั้น
มาเร็วๆทาเคโซนี่เราอย่างดีแล้วนะเนี่ย
ไปกันเถอะมาตาฮาชิ นายก็ดีขึ้นแล้วนี่
เอ้ยไอ้บ้าแกจะรีบไปไหนวะ เราต้องขอบคุณพวกเธอก่อนจะไปสิเว้ยนี่พวกเธอไม่เพียงแค่ช่วยเรานะเธอยังให้ที่พักเราด้วยเราเป็นพวกผู้ลี้ภัยนะเว้ย
โอโกะย้ำอีกว่าพวกเขาสามารถที่จะอยู่ที่นี่ได้นานตามที่พวกเขาต้องการ เธอได้ยินมาว่ายังคงมีการไล่ล่าผู้ที่ลี้ภัยอยู่ เพราะนายกองหรือแม่ทัพของฝั่งตะวันตกยังไม่ถูกจับนั่นเอง เธอยังเสนออีกว่า ถ้าหากพวกเขาคนใดคนหนึ่งสนใจที่จะแต่งงานกับอาเคมิ แล้วอยู่ที่นี่เลยก็จะดีมากมีคนไหนที่สนใจอาเคมิบ้างไหมล่ะ
อืม เออก็ทำไม่ได้หรอก
โอโกะชื่นชมที่เขาปฏิเสธได้อย่างไม่ลังเล
แบบนั้นน่ะคือเออข้ามี
โอ้ ยเบื่อจังเลย
คู่
แล้วอาเคมิก็เดินออกไปโอโกะได้แต่ถอนใจและอยากให้เธอเป็นผู้ใหญ่สักที อืมอันนี้เหรอ นี่จะทำอะไรนะ อาเคมิบอกดูเห็ดแต่ละอย่างที่ทาเคโซหามาสินี่มันเห็ดแดงก้านแดงนี่มันหมวกเสือดำแล้วก็แทบทุกๆอย่างที่ทาเคโซเก็บมานั้น มีพิษทั้งสิ้นนางถามประชดว่า นี่เขาพยายามจะฆ่าพวกเธอใช่ไหม อาเคมิพูดกับทาเคโซต่อว่าทำไมเขาถึงไม่ถามคำถามอะไรกับเธอบ้าง จะให้ข้าถามอะไรล่ะ เช่นพวกเธออาศัยหรือดำรงชีวิตอยู่ได้ยังไง เธออายุเท่าไหร่พ่อของเธอล่ะไปไหนทำไมเธออยู่กับแม่แค่สองคนในภูเขา
เออเยอะจังเลย
ทำไมเธอถึงต้องใส่กระพวน อืมข้าก็เห็นอยู่นะมาตาฮาชิก็เคยถามคำถามพวกนี้กับเจ้ามาแล้วไม่ใช่เหรอเธอบอกว่าแทบจะทุกวันแล้วก็ถามแล้วถามอีกอยู่นั่นแหละ โอ้ถามอะไรดีเนี่ย เจ้าอายุเท่าไหร่ล่ะ สิบห้าเธอตอบ ข้าว่าตัวเล็กไปนะสำหรับอายุสิบห้า อาเคมิชักไม่พอใจเลยถามย้อนกลับว่า แล้วทาเคโซล่ะอายุเท่าไหร่ ข้าสิบเจ็ดปี ทำเอาอาเคมิถึงกับอึ้งไปครู่หนึ่ง นางบอกว่านางคิดว่าเขาน่าจะอายุประมาณสามสิบกว่า แล้วก็บอกว่าไม่อยากถามอะไรอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วถามอีกแล้ว
เจ้ากำลังทำอะไรอยู่กันแน่ คืนนั้นตอนที่เจ้าช่วยพวกเขาไว้น่ะ แถวนั้นน่ะมันมีแต่ซากศพไม่ใช่เหรอ เอ้ย ฮะนี่อะไรกันเนี่ยดาบดาบเยอะเลยอ่ะทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ มันเยอะเกินไปนะเนี่ย
หืม โอ้โห
พวกเราเป็นขโมย ขโมยเหรอ โอโกะกล่าวต่อว่าทุกๆครั้งที่สงครามสงบพวกเธอจะไปที่สนามรบเพื่อเก็บดาบและเสื้อเกราะและของทุกๆอย่างที่พอจะเปลี่ยนเป็นเงินได้การแย่งของพวกนั้นมาจากศพทำให้เรามีชีวิตอยู่ได้ มันผิดตรงไหน อาเคมิถามว่ามีอะไรจะถามอีกไหม นั่นใครนะ
เปิดตัวแล้วเว้ยรอมาตั้งนาน รอสุดในเรื่องแล้วกู ไอเราเป็นคนหน้าตาดี หืม ใครแซวใครแซวอาเคมิ
พอเถอะ อ๋อ นี่เจ้า อาเคมิกล่าวออกมาทั้งๆที่ตัวสั่นและเธอเริ่มร้องไห้ ผู้ชายคนนั้น คือชิซึคาเสะเทนมะ คนที่ฆ่าพ่อของเธอ